ไปได้จังหวัด รอสอสอ สอสอสี่รอสอสี่ห้า
อันไปว่าตีความ ปีไหนปีนั้นเลยว่าบ่ถ่วง อาจารย์นี่แล้วที่ได้เกี่ยวของปีนี้ละ
เอาขวางทางแล้วรถอ่ะ
เอาธูปไม่วางดอกไม้วางข้างบนธูปปักไว้ด้านล่างก็ได้ ไปเอาถาดมาวาง
รถขวางทางแล้วรถอ่ะรถไปล่ะ
เอาถาดมาวางธูปเทียนดอกไม้ จัดไม่ต้องไปจุด วางไว้
รถขวางทางแล้วรถ
แต่ถ้าจุดเดี๋ยวจะไหม้ หออุปคุต จุดธูปจุดเทียน เอาไปปักไว้
ถอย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 
เอาไปปักไว้ เอาขันดอกไม้ไป ตั้งไว้ ขันดอกไม้ไป ขันดอกไม้ไปสักการะ ไม่ต้องจุดเอาอธิษฐานวางเอาถาดไปวางไว้ วันนี้คนรักใหม่ จอดรถเอาพระอุปคุตไปวาง
จอดนี่
ไปที่หอ ไป เอา พระไปวางไว้
รับพระพุทธด้วย
พอพัก ก็ไปพัก ทำน้ำมนต์ไป
แค่นี้ก่อน
ด้วยทำน้ำมนต์
แท่นนี้แท่นนี้ครับ ลงเอาเก้าอี้มา โอ้ไปที่ไหนมีไม้ที่นั่น <laughs> ปีพาดสำราญหมู่หนึ่งนะครับ ก็จะนำขบวน แห่พระเวสสันดร นะครับเข้าเมืองนะครับ
เมื่อเสร็จภารกิจทำบุญแล้วก็มาเวทีครับ10 นาทีก่อนที่จะเวลา 8 นาทีถึงนะครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามสุทธิชัย ชาแนลด้วยนะครับ ให้กำลังใจแก่สุทธิชัยชาแนลด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปลูกสาวด้วยนะ
สวัสดีครับ